สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ไอ ดี หนึ่งดาวเขียวนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อัตราแพ้ครับ หมื่น ครับ Victory Rate หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Kill ได้ สามจุดสอง ครับ Mission ห้าร้อย นะครับ อัตราความแม่น สิบหกเปอร์เซ็นต์อัตราการย้อน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Headshot อยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะครับ อี พี อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนนะครับ เอ่อ ก็ เอช พี นะครับ เหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับ ไอเทมตัวละครกับไอเทมของจะไม่มีแล้วนะครับ มาดูปืนนะครับ ปืนนับแล้วมีประมาณ สามสิบห้า ประมาณ สามสิบหก กระบอกนะครับ นี่ครับ ปืนประจำยศมีครบนะครับ นี่ครับจะมี Silver Tiger เอ เค นะครับ ตัวนี้หายากมากนะครับ เพราะว่าในในการไขตู้นี้จะไม่มีให้ไขแล้วนะครับ จะเป็นปืนถาวรนะครับ ตัวนี้เนี่ยปืนจากกิจกรรมอะไรก็พอมีนะครับ Kitty เอ็ม สี่ ก็มีครับ แชมเปี้ยน เอ็ม สี่ แชมเปี้ยน พี เอส จี มีครบนะครับ คอบบ้า พี เอส จี ก็หายากนะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ยปืนจากไขตู้ถาวรก็มีนะครับนี่ครับก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถแอดเว็บลิงก์ของ Facebook มาสอบถามได้นะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี Line กับเบอร์โทรนะครับ สามารถแอดมาสอบถามได้นะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ